สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ทางบ้านสำราญหมู่ที่สี่ตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นก็ได้มาทำบุญ อุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับญาติผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บ้านโนนสีมาบ้านโนนเสมาเนาะบ้านโนนเสมานะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็มาเห็นพี่เห็นน้องเห็นญาติเห็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลายคนนะครับ พ่อใหญ่เฒ่าเนี่ยเพิ่นก็อยู่ บ้านโนน
นนสุวรรณ
โนนสุวรรณเนาะบ้านโนนสุวรรณพ่อใหญ่สมจิตหรือว่าพ่อใหญ่หำนะครับเพิ่นวังหันเพิ่นเป็นผู้เว้าไม่ไหมเพิ่นเป็นโฆษกเพิ่นเว้าดีดีอยากให้เพิ่นเว้าให้ฟังอีกไหม เนาะ พ่อใหญ่ เอ่อพ่อใหญ่ลองแนะนำตัวเนี่ยจักหน่อย เนาะให้ลูกให้หลานนะ
โอ้ ที่สินับตัว
เว้าอีกเทื่อนึงเอาชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วลูกหลานสิได้ไปมาหาสู่
อันนี้ก็อยู่โน้นเสมา
ครับ
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่หม่องนี้หม่องนั่งนี่ละเออหม่องบ้านเกิดแต่แห่บ้านแพ้ไทยบือก็อยู่นี่เออบ้านนี้ก็เลยไปตั้งหลักของฐานอยู่โนนสุวรรณ
อืม ครับ ครับ
เออก็เลยไปเป็นวัคทายกก็เป็นทุกจ้างอยู่หันน่ะ
โอ้
เอออยู่ในหันอยู่โนนสุวรรณเออเป็นผู้นำเป็นผู้หนึ่งอยู่ในโนนสุวรรณนั่นละ
ถือได้ป่ะ
บ้านนี้ก็เลยมาทำบุญหาหมู่เหล่าเออญาติพี่น้อง
ครับ ครับ
เออชาวบ้านโนนสำราญบ้านสำราญอ่าตำบล
ตำบลโนนธาตุ
ตำบลโนนธาตุนะครับตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้อง
อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
จังหวัดนครจังหวัดขอนแก่นนะครับเออก็ได้มาปะกันเห็นกันก็เลยมาพูดจาปราศัยกันก็เลยเว้าคำพังเพยเป็นน้อยๆในบัดนี้ผมก็จะว่ายิ้มจะเถิดหัวใจอย่าได้บึ้ง
ครับ อืม
ยิ้มให้ซื่นซึ้งใจใบหน้าหวานยิ้มไปเถิดยิ้มสู้หมู่ไปพานยิ้มปลอบใจตัวเองให้เก่งกล้าทุกโศกมายิ้มนิดคิดแก้ไข น้องกับพี่เห็นกันมันยิ้มไว้คนทั่วไปยิ้มให้กันนั่นละดีครับ
ครับพี่น้องครับบ่มีหยังที่ ที่ดีเกินไปกลัวการการยิ้มเนาะเพราะว่าการยิ้มเนี่ยเป็นสะพานแห่งมิตรภาพนะครับมีหยังอีกบ่พ่อใหญ่เฒ่ามีเอามาได้หลายเนี่ยมะ
ครับ ครับยิ้ม เอาว่าเอาหลายๆ
ของก็ได้สองนาทีหนึ่งแม่มีหยังก็ว่ามาเหมือนรถ
อันสุราเมรัยใครเสพติด
มา ครับ
พาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย
ครับ
หนึ่งสินทรัพย์ของตนพันวัดวายสามอาจตายได้ทะเลาะเพราะความเมา
นั่น
สี่เกิดโรคโรคาพยาธิ ห้า ว้ยมันเรียน
เออเอาบ่เป็นหยัง
อ่า
อ่าเอาห้าห้าจำคิดก่อน อ่า
อ่า น้าลืมอยู่ไปมันมาสิพอท่านพอ แล้วเสียว่าไปง่ายง่ายเด้
อืมเรื่องเถื่อว่าไปง่ายๆเนาะเออ
เออ มัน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 
เอาบ่เป็นหยังเออบ่เป็นหยังเอาก่อนก่อนไม้ก่อนไม้ก่อนไม้มาเสริมมา เอ่อพ่อใหญ่เฒ่าเพิ่น
ก่อน ก่อนนี่เขาว่าจบอีกแล้วบัดมันมันมัน
พ่อใหญ่เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยได้ว่าเนาะ
ไม่ใช่ว่า
มื้อนี้เห็นเพิ่นมาอยู่งานบุญเพิ่นเว้าดีนะ
คือคือนี่ล่ะ อะไรคือไอ้นี่ล่ะอันก่อน
ครับ
คือว่าโทษบุหรี่นี่ใช่มีหลายอย่างจะเอ่ยอ้างมาให้ดูพ่อรู้เห็น
ครับ
อันเนี่ยพอรู้เห็น จะกินอาหารก็รู้รสกินอะไร เขาสังคมกับพวกคนคนเขาเหม็นคนไปทั่วนะมันมันว่าได้ดีเนี่ย
เออ เออเออ เออ
มันมันจำอะไรด้วยเนี่ย
เออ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 
เออ
มันก็บ่ค่อยได้ว่าเนาะ
ยังเขาสังคมเนี่ยไปคนคน คนเขาเหม็นนี่แม่นบ่เออคนเขาเหม็นเหม็นไปทั่ว
ครับ น่ะ
เออเพชรจุลีมันทั่วทั่วมันยังว่าไปโอ้
เออ
แต่ว่าก่อนถึงงดก่อนถึงงดนั่น ง่ายที่สุดงดงดงดสูบบุหรี่
โอ
งดที่ง่ายที่สุดถ้าใจถึงนั่นน่ะ
้ ครับ
ถ้าใจไม่ถึงจะไปถึงมัน
เออ
เออถ้าใจถึงถ้าใจงดไม่ ไม่ยากนะเขาควงมันถิ่มเลย
ครับ
อันนี้เขาควงถิ่มแน่ย้อนย้อนอันย้อนสูบยาเนี่ยน่ะ ล้มลงไปน่ะพลาดกันแท้
<laughs>
ทั้งมือกับสูบยาทั้งเนี่ยป้ากับอันหาแผลนะไปปลาอ้างอ่ะ
อืม
เออไปแบบเป็นล้มพลาดกันแท้น้อยยางยางอัน เขาเขาน้ำเนาะมันขาดแท้นะเขายางไปมืนนะพลาดลงโอ้ยมันถูกขาดหักเลยเจ็บอยู่เป็นเดี๋ยวนี้ยังยังนั่นอยู่เลยตัวนี้ทำผิดด้วยน่ะเฮ็ดให้คนตายเลย
อืม
แต่คุณมาเลยเศร้ายาเลย
เออ บาดนี่ห้วยมันเป็นไงเท่า
<laughs>
ฟาดแมงเขาปลาเลยเหรอเว้ยทั้งหอยาทั้งกระไฟวะ
เออ
ทิ่มไปเลยวันเถอะ
อืม
บ่บ่นั่นโลดแต่ว่าเขายากเกิดอยู่เด้อมันสุ่มปากเด้อบัด
ครับ
บาดนี้ก็เอาไม้จิ้มเขียวมาแย่ทำทางข้าวเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาไปมาเรื่อยๆไปเลย
เออ เออ ครับ
อืม
เออ
นี่ก็ นี่ก็การงดกินการสูบบุหรี่ผม
อืม
มีมีอะไรก่อนนี่เลยก่อน
ครับ
ก่อนอันยาบ้านี่ว่าบัดได้บัดเลย
ยาบ้า
เออ
ยาบ้าว่าไปเบิ่งหั่น
เนอะบ่มันมันมัน
ว่านี่
จะบ่ได้จะบ่ได้
น้อยๆก็ได้
น้อยๆโอ้ย
เข้ามาเข้ามา
ยาบ้าเลย
เออ
โอ้ยสิบอกเลย
คิดบ่ออก <laughs>
เออ เออว่าดีดีเด้
เออ
ยาวต้องหางยาวก่อน
แต่วันนี้เป็นโรคลืม
อืม มัน
เออ
คุณพ่ออายุหลายปานใดแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
เจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วเนาะ
เจ็ดสิบเจ็ดปีห้าเดือน
เออ
อ่าสามสิบกว่าวัน
อืม
เราเป็นกรรมการเก็บเงินฌาปนกิจได้เป็นเป็นแสนสอง
นั่น เออ
โอ
แสน
เออเดี๋ยว้นี้ก็เป็น
ฌาปนกิจตำบล
ในตำบล
ครับ
ในตำบลอันตรงประดูเป็นหัวหน้าเขาเก็บเงินเออในโนนสุวรรณ
ครับ ครับ
เออไปจ่ายค่าศพแต่ละแต่ละศพนี่
อืม
หนึ่งแสนแปดหมื่น
อืม
หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทแล้วก็ค่า
โอ้
ยั่งยืนว่ามันอยากอยากยังขีดเบี้ยยั่งยืน
อืม
จ้างให้ยุโดน
ซุมื้อนี่ซุมื้อนี่ยังเฮ็ดอยู่ติครับ
เฮ็ดอยู่ให้ย้ายเป็นผู้เก็บเงินอันนี้เป็นผู้ท้รง
โอ เป็นผู้ส่ง
โอ้ย้ายก็เก่งเนี่ย
<laughs> เก่งแล้วเนาะ
เออเก่งเนี่ยก็ว่าเอาอายุห้าสิบโอ้เจ็ดสิบกว่าปีนี่เก็บเงินบ่ผ่านเสียหรอก
เออ
บ้านนี้รถมากสิจกได้กระเป๋าจกย้อนไหนจกย้อนเขาบอกท่านออกมาเขาไม่ย้ายจะออกไปหัวก่อนเด้อเนี่ย
อืมอืม
เออแม่น
สูตรเดียว
ออกลวง
แม่นบ่แม่นบ่ให้กันเออ
เราก็อยากเลี้ยวติ
ยกยกนั่นเขาว่ามีเขาว่าท่านมี
ลูกนั่นเขาบ่มี
เออ
เขาไม่ใหญ่เพิ่นว่า
เออ
อายุโดนๆแล้วเจ้าเก็บจังซี่จะให้คนอื่นมาเก็บนำเด้อคนเดียวนะ ว่านั่นก็ได้
เออ
โอ้ยเฮ็ด โอ้เอาใจคนเขาอยู่เลย
แสดงว่า พ่อใหญ่เป็นคนคุณภาพเติบอยู่เด้
ให้มาเป็นผู้ เป็นผู้นำอยู่ในหัน
ครับ
ตั้งแต่อายุ สามสิบกว่าปี
เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านบ่เพิ่น
เป็นเจ้าผู้ช่วย
เป็นแต่ผู้ช่วย
เออเป็นผู้ช่วยเป็นมรรคทายกเป็นสัปเหร่อเป็นวัดว่ะ
เออ เป็นหมดตัวอย่างบ่ได้เป็นแต่ผู้ใหญ่
สู้ขวัญเอาวะ
เอ้ยสู้ขวัญ
เพราะเออ
เอ้ยสู้ขวัญจักหน่อยได้ไหม
นะ
สู้ขวัญจักหน่อยนะ
สู้ขวัญน้อยๆเนี่ย
เอาจักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
ต้นสีสี
เอาเอาบ่หมดก็ได้เอาเอาทรงคือบ่นี่เอาเอาเอาเลยเอาเลยมักมักแบบใดเอา
เอาเอา ครับ
เอาเอาเอา
บ้านนี้มาพบพ่อ
เออ
พี่น้องมาจากทางไกลเนาะ
ครับ เอาลูกหลานอยากฟังเนาะ
ว่า คนนั้นคนนี้เนาะ
เออ เออ
อันแล้วนี่มันกันว่า มันก็บ่ฮู้จักความเมาเด้
เออเอา
นั่นน้ำพอตอน้ำพูเนาะ
เออ
นะ เออผู้ไทยประดิษฐ์มันเป็นต้นตออยู่อยู่นั่น
อ่า ว่าหมอโลดพ่อใหญ่เฒ่า
อ่า
ลูกหลานสิฟังอยู่นี่เตรียมฟังอยู่นี่
เขาจะเข่งกันได้เนาะเนาะ
เอ้ยเจ้าใดก็เอา
สี่สีมือนี้แม่นมือดีเดือนนี้แม่นเดือนสี่ถึงสิบคำวันพฤหัสเป็นวันดีถืออามุตตโส
อืม
โตกใบนี้แม่นโตกไม่จันขันใบนี้แม่นขันไม่แก้วคุณนั่งคุณแม่นแล้วจึงย่อมาให้ทันและโตกวันว่าเอหีเอหี
อืม
อากาติยะอุตตะ ปุเลทะมะมะอาคัจจาหี เจ้าจงโผมาเถิดบัดนี้ข้าจะเข้าภาคพื้นดาลายามเมื่อเขามาจึงเป็นที่ในท้องแม่มันแกได้สิบเดือนแม่เจ้าจึงจะเทียนรับ เจ็บปวดท้องผงพี่น้องแลนขึ้นมาหา ผงตายายเป็นขึ้นมาทำแม่เจ้าทำเจ็บอยู่ที่หักที่หอนนอนแล้วลุกนั่งแม่เจ้าเจ็บที่จุกแม่เจ้าเจ็บที่เทียนให้จริงเจียนไปมาเป็นดังที่ว่าจะขาด เป็นดังมรณะไปไปแม่เจ้าคนใดจึงบ่มวยน้อยหนึ่งบ่นานแม่เจ้าจึงจะสู่คอกมุมผู้ท้องแม่แม่นผู้ใต้ตก หงายแม่นผู้ยิ่งตกหัวแม่นผู้ใต้ตกหงายแม่เจ้าจึงเอา ว่าหรือไปเด้อ
เออ
บอกว่า
โอ้ได้อีหลีได้อีหลีได้อีหลี
หมองยาวๆหมอง
ได้อีหลี
ลงแม่มันอยู่หมองจังได
เออ โอ้ย
เอาอวยอวยอวยลงก็ได้เอาอวยลงเอาอวยลงเอาหมองอวยลงดู
เอาหมองไว้ลงด้วยบ่ เอาหมองไว้ลงหมองยาวๆนะ
มาเด้อขวัญเอ้ยวันนี้
ให้โยหมดไหม
เอา
บ้านนี้ บ้านนี้จะเอาเอาอันนี้มันมันมันสู้คนหน่อยนิดน่ะ
เออสู้กันหน่อย ยังอีกเฮ้ย
มัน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 แบบเจ๊
หมองยาว
อ
ไปตั้ง
มันมาถูกมอง
ตาม
มันต้องตั้งขายเนาะ
เดี๋ยวนี่มาเทศเลย
ผมรู้อยู่ มันต้องมีครูมีขายมีหยังมันจังค่อยสิจำได้เนาะ
ขายมัน
เพราะไงเนาะ
ของแท้มันก็เล่นหลง
มันมัน
เสียงเราดีเด้อเสียงเรา
เฮาเฮามาเว้าเลยเนี่ยมันอาจสิบ่ได้ตั้งครูตั้งขายจังซี่นะเอาเอาเสือเสือเสือ
นั่น
อืม
ดีสีมือนี้แม่นมือนี้เดือนนี้แม่นเดือนจื้อขึ้นสิบคำวันพฤหัสเป็นวันดีถีอามุตตะโตโตกใบนี้แม่นโตกไม้จันขันใบนี้แม่นขันไม้แก้ว หุ่นนั่งปุ่นแม่นแล้วจึงย่อมาถึงนั่นปุ่นแม่นแล้วจึงได้แต่งผ้าขวนสวด
เออ
ไปมือตึ๊บเลยว่ะ
เออ
ไปบ่ออกเลยนี่แหละ
บ่แม่นหยังดอก
เคยจังอันนี้ล่ะ
บ่ได้
ถวายทาน
เออเออเออ
มันบ่มีใคร
บ่บ่มีขายซื่อๆบ่มีขาย
เครื่องนี่ล่ะเครื่อง
ครับ
ทานนี่ล่ะ
เออ
ถวายทานว่าไปว่าไปหยุดจะเลยเนี่ย
เออ
หยุดจะเลยมืดตึ๊บเลยล่ะ
อืม
เพราะว่าแกพระผู้ ก็หลงคือกันเนี่ย
เออ
พระผู้บวชหลงกระไรหลงคือกัน จะได้บอกไว้
มันกะจะคือกันหลวงพ่อกระเบกอันนี้คำว่าบริวารมันบ่มีบริวารมาเนี่ยพระกระเบกบริวารอยู่ไสคือบ่มีคือบ่ว่าจะจตุปัจจัยล่ะมันเลย
เออนั่น
เด็กท่านนกเรื่อยคือกัน
หลงกว่า ก็คือ อัน แล้วเสียพระบ่มีหรอกมีพระหลวงพ่อองค์เดียวพระบ่มีกันไปงานที่ปั๊บ
ครับ ครับ
ไปหำซอยเด้อ
เออ
สวดมนต์ซอยนะ
โอ้
หรือว่าอันสวดพระหลวงซอยหรือว่าสมโภชบาทหน้าเพิ่นบอกซอยซอยเพิ่นเด้อเด้อตลอดปัดน้ำเพิ่นเด้อล่ะ
ครับ ครับ
ซอยแต่น้ำเพิ่น
ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมก็อยู่
ว่าเพิ่น
ไปไปบอกมาจะมี
คันเฮาเฮ็ดไปปั๊บไปปั๊บคันเฮาหันใจลืมเลยแล้วบัด
เออ เออ
เออพระ เออขันนี้ผู้ซอย
ท่านไปหัวมุมไปท่านเอาสองไปเห็นนั่นไป
แล้วมือไปแล้วมาแล้ว
เออครับผม
บัดนี้เขาเอาเงินไปส่งสำนักงาน ไปส่งปั๊บ
เงิน
อ่า
ก็ว่าไปทางเนี่ยว่าไปทางตลอด
เขาเท่านั้นเนาะ
ครับ
บัดนี้มันเป็นที่เลย
ยังอีกบ่
ครับพี่น้องครับอ่าตอนนี้ผมอยู่บ้าน โนนเสมานะครับ ตอนนี้ก็มาเอาบุญนะครับ มาร่วมงานบุญอ่าฉลองอาทิเพิ่นนะครับอ่าตอนนี้ผมอยู่กับพ่อใหญ่หำพ่อใหญ่สมจิตบ้านโนนสุวรรณนะครับเพิ่นเป็นญาติผู้ใหญ่เพิ่นก็มาร่วมงานในบ้านนี้นํนะครับ มีหยังก็เว้านัวหัวมวนกันไปนะครับให้พ่อใหญ่เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟังนะครับเอ่อเว้าประสบการณ์เว้าอหยังต่างๆ หลายอย่างนะครับจังสี่ล่ะพี่น้องมาเห็นกันกะ กะดีใจนะครับดีใจมื้อนี้ขอบคุณนะครับ คุณพ่อใหญ่สมจิต หรือว่าพ่อใหญ่หำนะครับเพิ่นเป็นคนคุณภาพเพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้ทุกอย่างนะครับเป็นตาผู้ซอยกรรมการหมู่บ้านเป็นโฆษกเป็นอย่างเป็นได้หลายอย่างนะครับบ่ได้เป็นตาผู้ใหญ่บ้านล่ะเพิ่นว่าเนาะอ่าอันนี้ก็ ให้เห็นหน้าเห็นตาอันนี้เฮียนเฮียนของคุณพ่อใหญ่แหลมนะครับ เฮียนของคุณพ่อใหญ่แหลมพี่น้อง
อ่า ที่ถามมัน ที่ที่ที่ ที่มีคนที่ตอบว่าไง
เออ
ที่ถามขอเลยเด้อ
ถามว่าไง
หาบเตาซาแลน
อ่า
อันนี้หัวทางสามเส้นเนาะ
หืม
ถือว่าหัวทางสามเส้นที่เรียกเอา
เออ
เออสิให้เรียกเอาทุกคนให้เรียกเอาผู้ใดสิเอาเส้นใด
ครับ
หนึ่งหาบเตาซาแลน สองเจ้าหัวแสนหูสามเล่นสู้กับผัวสามอย่างนี่เอาอันใดที่ดีกว่ากัน
อืม วางใดก็หาบเตา
หาบเตาซาแลน
หาบหาบเตาซาแลน
เออเจ้าเจ้าหัวแสนหู
เจ้าหัวแสนหัว
เล่นสู้กับผัว
เจ้าแสนหู้หู้นี่แหละ
เอาเจ้าหัวแสนหูนี่แล้ว
อืมเจ้าหัว
โอ้มันแสดงว่ามันเป็น
อันนี้
มันเป็นอันเดียวกันดินี่อันมันเป็นอันเดียวกันดิหาบเตาซาแลน
เออ เออมันเป็นแบบเอา
หาบหาบไปเรื่อยๆมันก็หนักเนาะ
เออหาบเตาซา
เจ้าหัวแสนหูถึงว่าแสนหูปานใดแต่ว่าไปเล่นสู้กับผัวเพิ่นมันก็บ่ดีเฮ้ยจังได
ว่าเจ้าหัวแสนหูมันจะไปเรื่องนึง
เฮ้ยแปลแบบแบบใดพะเนี่ย
อืมอันนี้ที่เป็นที่
เอาแปลให้ลูกหลานฟังนะ
หาบเตาซาแลนนี่นะ
เออ
ผัวไปใส่เมียเข้าไป
เออ
ไปน้ำกันสองลองสลองผัวก็กินเมียก็กินไปลูกเต้าบ่ได้อยู่ได้กินได้บ่น่ะ
เออ
เออนี่นี่หาบเตาซาแลน
หาบเตาซาแลนแสดงว่าบ่ดีตัวนี่
เออมันก็ยาว นะแสดงว่าบ่ดี
ลูกเต้าบ่ได้กินเนาะ
ว่าเล่นสู้กับผัวน่ะ
มานี่เจ้าหัวแสนหู
เออ
ว่าเล่นสู้กับผัวนี่
เจ้าเจ้าเจ้าหัวแสนหู
อืม
มานี่เห็นสิเด้เจ้าหัวแสนหูหูเด้หูเบิดทุกอย่างแต่ว่าหูบ่เห็นบ่ทำเด้
ฮู้ โอ้ฮู้บ่เฮ็ด
เออบ่เห็นบ่ทำ
มันบ่ดีล่ะ
มันเล่นสู้กับผัวนี่
เออ มานี่เล่นสู้กับผัวได้บัด
เล่นสู้กับผัวเดี๋ยวมัน
เออบัดนี้เป็นสิเด้อ
มันดีจังไดนี่
จังทั้งเจ้า
เออครับ
หาหมู่หาพวกแม่นบ่
ครับ
เออไปหาหมู่หาพวกไปอยู่จังหวัดอื่นพุ่นละ
ครับ
ไปปั๊บนี่ผู้เชี่ยวกันแม่นบ่ล่ะ
อืม
ผู้เชี่ยวกันก็เว้ากันอยู่นั่นละบัดนี้ผู้
อืม
ผู้เมียเพิ่นนั่นไปหาแนวอยู่แนวกินมาให้ได้บัดเออมาให้อยู่ให้กินต้อนรับแขกย่างเขาได้ต้อนรับผู้เชี่ยวอยู่
อืม ต้อนรับแขกอร่อยอร่อย
เออเชี่ยวกันก็อยู่หันแม่เชี่ยวก็อยู่หัน
เออ
เออบัดนี้อยู่นำกันเบิด
อ่า
เออแนวอยู่แนวกินไม่ขาด
อ่า
บาดนี้มาฮอดบ้านเด้บัดโอ้ยเฒ่าเอ้ยมันน่ะไปหาหมู่หาพวกเมียเพิ่นจังมันดีเนาะอันนี้บัดเออต้อนรับจังซั่นจังซี่บาดนี้เอาไปมาหาเออเล่นเรื่องสู้กับผัวดีกว่าเขาก็คุยกันอยู่หั่นแหละกับผัวครับอัน
อ่าอ่าอ่า
เขาก็ได้ อืมเว้ากันเว้าหัวของวันเว้าการเศรษฐกิจเขาเฮ็ดจังซั่นเฮ็ดจังซี่นะคุยกันไปนะอันนี้เพิ่นเลยว่าเล่นสู้กับผัวดีกว่า
เออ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  เล่นสู้กับผัวเล่นสู้กับผัว
อืม เออ
เล่นสู้กับผัว ผัวแต่ของไหมเนาะ
เออผัวเจ้าของเนี่ย
โอ้
ผมก็ว่าที่ว่าผัวผัว
กับผัวกับอยู่นำกัน
เออเนาะ
เพิ่นผัวเจ้าของเนี่ยผมบ่เลยบ่กล้าว่า
เออ
มันเป็น
สู้ผัวเลย
เราไปได้แล้วไปเนี่ย
ผมคิดว่าตอบ
<laughs> เออเออ
เที่ยวกันไปบ่ล่ะ
ด้วยเลย
เออ
เออเที่ยวนั่งเมียก็นั่งหันละ
เมียเขาก็นั่งอยู่หัน
เอออยู่นำกันหันเลย
อยู่น้ำกัน
เออผัวเมียก็หาแนวอยู่แนวกินไปให้เขาได้บ่
เออ
เออมักได้กินนำกันเบิดเด้อ
เออ
เออไปคุยกันไปเรื่อยๆไปนะ
เออ
นี่คนเขาเลยว่า เออมันก็ดีแต่บัดเลยมาฮอดบ้านเต่าเอ้ยจะมันดีหลายเมียเขาจะเออเมียเที่ยวก็ได้
อืม
แนวอยู่แนวกินเขาเฮ็ดไปให้อยากอยากเขาบ่ได้กิน
เออ เออ
มาหอดบ้านมาบอกให้กันฟัง
เออ
ต่อไปเมียอยู่บ้านก็เลยเห็นอยากเฮ็ดคือเขาเด้อบัด
เออ
อยากเฮ็ดคือเมียเที่ยวเด้อบัด
เออ
ต้อนรับเออมันเป็นซั่น
โอ้ เรียนสู้กับผัวว่ามันบ่ดีมันบ่แม่นท่านไหนดีตัวนี่เนาะ
มันมันปริศนา
อ๋อ
ผู้ใดชี้ออก
เออ
จากแล้วเข้าใจว่า
เชื่อว่าที่เสีย
มันบ่
ก็ว่าเรียนสู้กับผัวมันก็บ่ดีแหละเนาะ
เออมื้อนั้นมันมันหักเออคือเพิ่นว่าลุกขึ้นมายามเช้า ห้องท้องก่อนง่ายมันบ่
เออเออ
สายไม้ไม้ให้เจ้าเจ้าลงทง
เออ
ใบไม้โป่งให้ไหลนกอยู่หัวนา
ห่วย
แม่นยัง
เอาแปลเนี่ยแปลเนี่ยบ่รู้จักดอก แม่นหยังเกาะแม่นหยังเกาะ เว้าไหม
ลุกขึ้นมายามเช้าห้องท้องก่อนง่าย
ห้องท้องก่อนง่ายมันต้องกินข้าวก่อนด้วยเนาะ
มันก็ต้องกินข้าว
แต่ว่าก่อนก่อนสิง่ายเนี่ยมันต้องลุกขึ้นมา
ไปเสียหยาบ่เลยไปยังปั่นของเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวจังน้อยจังค่อยมากิน มันก็สิหิว
สายไม้ไม้ให้เจ้าเจ้าลงทง
สายไม้ไม้จ่าหลงทงหมายถึงหยัง
เดี๋ยว
เออ
นั่นละที่ฟังบางว่ามันอะไรที่ดี
เออ
ใบไม้โป่งให้ไรนกอยู่หัวนา
ใบไม้โป่ง อันที่สองดูสวยไม้ไม้เจ้าหลงทงหมายถึงหยัง
อันนี้เนาะครับไอ้นี่ลุกขึ้นมายามเช้าห้องท้องก่อนง่าย
เออเออ
หนึ่งเขาขึ้นมามาล้างหน้าล้างตาแม่บอก
เออ
ล้างตาแล้วเรียบร้อยปั๊บเออเขาในน้ำ
อ่า
ใส่บาตรใส่พก
เออ
เออที่ว่าแล้วก็เขาเขาของพระน้ำวันพระวันศีล
เออ
เออเออน้องห้องทองเด้น่ะห้องทองคนไทยเด้น่ะ
โอ้
เออบาทนี้สายไม้ให้เจ้าเจ้าลงทงก่อนให้เจ้าไปใช้บาตรใช้หยังไปที่จะไปหันเออเจ้าลงทง อ่านักวัดเป็นของน้าพระสงฆ์เป็นเนี่ยน้าบุญ
โอ้
เอออันนี้ เออใบไม้โป่ง
ว่ามันไป ว่ามันไปน้าไปดำให้ดำน้า
ว่ามันสิบาทนี้ใบไม้โป่งให้ไรนกตัวนั้น ว่ามันไล่นก อันนกคิดนกกระจอกมันไปกิน
เออเออเออ
เนี่ย ไล่กินเขาดอไล่นกกี่ที่
ใบไม้ปง
เออไล่นกหัวหน้า
หัวน้าหัวน้าคือหัวเขานี่ล่ะ
เออหัวหน้าเขาล่ะ
โอ้
ออกจากหัว
โอ้ ให้ไปกินไปทาน
เออ
ห่วย
นี่ นี่ล่ะ
บ่เคยได้ยินดินี่เนาะ
มานี่อยากอยากพูดนั่นบ่บัด
ทำไมหยัง
อยากพูดเขาใหญ่บ่
ฮะ
อยากพูดเขาใหญ่บ่
ลูก
ทีนี้เขาหาเขาเด้
เออ
เขาหาเขานี่หนึ่ง สิใช้สิบอกคือเด้อหนึ่งเขาไปโอ
พ่อใหญ่โอ
เขาใหญ่ผา
พ่อใหญ่ผา
ไม่ใช่หูติดฝา
เออ
ตาติดปากปากติดหมอ
วางไว้
หาเขา
หาเท่า
ได้ที่ดี
เออ
เท่าดีบ่อยู่นี่
เออ ว่าไหมดู
เนี่ยมันได้ฟังว่าแม่น
ว่าไหมว่าไหม
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
เขาไปโอ
พ่อใหญ่โอโอคุยโอโออวดสอง
ไปโอ สองเขาไม่ใช่ผา
พ่อใหญ่ผาหนี
เออเขาไม่ใช่ผาสี่เขาหูติดฝา
สามแม่สามก้อนตัวเนาะ
สามเขาหูติดฝา
หูติดฝา
เออ
สี่
ตาติดหมาก
ตาติดหมากเออติดแตะหมากบ่ไปเฮ็ดไปสั่ง
ตา
หา
หา ก็ปากติดหมอ
ปากติดหมอ
เอาหาเท่านี่ดีบ่มีคนดีบ่เหนียว
เข้าใจ
หาเท่าเหนียว
แปลแปลแปล
เอาดีตัว
แปลแปลแปล
เนี่ยนะ เดี๋ยวจะสี่เด้อ
เออ
เราเราตั้งแต่สมัยตีขอล้อเนาะ
ครับ
เออสี่หูจักคือว่า
เออ
ปงปงปงประทุมเลยมั้ง
เออ
เออ
มาได้รถถอยได้รถถอยเนี่ย
เอาเอา
ไม่หนาวเนาะ
เอาไว้นั่นดอกเนี่ย
มานี่ เขาพ่อใหญ่โอน
เออ
มานี่สมมติว่าพ่อใหญ่บ้านเนาะ
เออ
ตีขอปงปงปง
เออ
ตีขอพอตีขอแล้วปั๊บประชุมน้ำมาแรงที่ตัวประชุม
เออ
ประชุมน้ำมาแรง
เออ
ตีขอประชุมตอนนี้พ่อใหญ่โอนผมไปเนี่ย
เออ
แต่พ่อใหญ่โอนที่นั่งนั่ง เขาแรงแล้วแต่สมัยแต่ก่อนมันมันมีแป้นทองเนาะ
เออ
เออแต่พ่อใหญ่โอนถึงมานั่งที่แป้นทองสูบยาโมงโมงเนี้ย
สูบยามงมง
สูบยาโมง
บ่ไปฟังขอฟังหยังน้ำเขา
บาดนี้ลูกหลานนี่ไปอ่ะ ลูกหลานนี่เลยไปไปฟังขอนะ
อืม
อ้าวมึงไปอย่างนี้นะไปไปฟังไปไปฟังขอพ่อใหญ่คนที่ขออย่างนี้มัน
เออ
โอ้โอ้โอ้
โอ้
บ่ดี ไปบ่ดี
โอ้ไปกับไปตัวลูกดิ
โอ้เสือ
เออ
ไปเลยต่อมากันเลยไปประชุมมาแล้วปั๊บถึงมา พอได้มาหอดบ้าน
ก็โอ้อีก
บ้านเนี่ย
เขาบ่ให้ฟัง
ผู้ใหญ่ที่ขอยังล่ะเพิ่นประชุมยังไงพุ่นน่ะโอ้สมมุติว่าสิเฮ็ดบุญกฐินเนาะ
เออเออ
มานี่เมื่ออื่นเช้าเพิ่นให้ผู้เฒ่าผู้แก่
อ่า
ไปเฮ็ดหอกฐินไปเฮ็ด
เออ
ผู้บางอย่างนะสมัย
ครับ
จักออกเนาะ
ครับครับ
เออ
เออเออ
เออให้ผู้เฒ่าผู้แก่ไปโอ้ลูกเดียวได้ป่ะ
โอ้แต่ว่าบ่ไปติบ่ไป
มานี่ต่อมาได้ป่ะสมมุติว่าเขาใหญ่นี่ผู้อะไรอยู่ผู้ใดอยู่ตามผม
เออเออ
ไปอย่างหรือไปไทยก็พร้อม
เออ
เรื่องพร้อม เห็นอยู่นี่นั่นน่ะ
เออ
บ้านนี่น่ะ
สิไม่กลางบ้าน
บ้านนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่โอ้นั่งนั่งอยู่บนบ้านเลี้ยวเห็น
ก็ยังสูบยาอยู่คือเก่าอยู่น่ะ
เลี้ยวเห็นเขาเขาแบกมีดเอาไม่ใครเอาอย่างมาออกมานะแถวๆนะ
เออ
เออเขาพ่อใหญ่โอ้เลี้ยวเห็นญาติเขาเอื้อนกันเลย จับพาเขามาได้พาพาแบบหาลูกทงคนละ
โอ้ก็เลยเอิ้นพ่อใหญ่ผาบัดนี้เออย่านได้เฮ็ดงานน่ะ แม่
นี่คนนี้ดี
เออพ่อใหญ่โอ้พ่อใหญ่ผาไป
มันสิแม่นข้อหายดีล่ะมั้ง
ไปแล้วไปแล้ว
ผาหนีผาหนีย่านได้เฮ็ดงาน
เออมานี่มา
เออ
มาฮอดกันเขาไปใหญ่หูขึ้นฝาได้ป่ะ
เออ
ลองลงมาเด้อ นี่มากระยกเป็นบ่ล่ะ
อ่า
นายกไปหาแพได้ป่ะ
เออ
ไปหาแพเออเงินจังซั่นจังซี่น้องเงินหาแพเขา
จอบฟัง
เออ
จอบฟังเขาอ่ะ ถ้าลักหนีผาลงทงอีกบ่เนี่ย
มานี่ทำไมไม่หูตัวตาเนี่ยเดี๋ยวเห็นโอ้ทำไมเขายกไปได้ป่ะแล้วยางปั๊บไปไปเขาในหูไปในในฝาในเหียนคนนี้ป่ะ
ในเห็น
เออสมมติเหียนเนาะเออถอดไปเขาในเหียนปั๊บ
เอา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  เอาหูแนบฝา มันไปไปนอบัดติ
ไปรหัสมันว่าเพิ่นก็เลยกลายเออมันไงนี่ไปใส่นอ
โอ้
เออ
เออ
เขาไปยังหูติดฝาแอบฟังนะฮะ
แอบฟังอยู่หันละ
มาเนี่ยเขาตายไปเลย
กลายไป
ตามแยกไป
ออกมา
ออกมาด้วย
เออ หูติดฝา
ไม่หูติดฝา
เออ
มันมีนะ
โอ ผา หูติดฝาไม่ยังอีก
อันที่สี่บัด
อันที่สี่แต่ว่ามันสิไปขอนอยุคขอหาคนแล้วมันถือกะ
เอาตาติดหมากที่บัด
ตาติดหมาก
ตาติดหมาก
ตะกี้มันมีในบักขามเนาะ
เออ
เล่นเล่นโบกยังครับพี่
เออ
ก่อนแม่นบ่
เออ
เข้าใจเนาะ
คู่ขี้น่ะเอา
เออ คู่ขี้เล่นในบักขาม
เออ
เออบาทนี่เขาก็ยังหูติดฝาเพราะเขาก็ยังอัน
พอใหญ่โอ
ไปอ๋อเพราะเขาอ่าพญาติดอ่า
พอใหญ่หยัง
ตาติดหมากนี่ละ
ตาตาติดหมาก
เขาบอกเขาได้บ้านไหนบอกบ้านนั่นเล่น
เออเออเออ
เล่นบักขามน่าจะมีแต่ซอยเล่นลูกเดียวเด้
เออเออ
เดี๋ยวนี้มันบ่นี่ขามมัน
เออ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 
เออบ้านนั้นเขาเล่นเนี่ยเขาเล่น
อ่า
นกนะคือใจอยู่บ้านนี่รถอยู่บ้านแหละพวกนี้มันเล่น
เออ
ไปได้ครับทั้งกลุ่มแล้วกูน่ะเออพอขาดกับมือเนี่ยคนติดแล้วอืมติดอันแทนไหนบักขาม
เออ
ติดบักหลาย มานี่สมมติอ่าตาที่ปากที่บัก ว่า เอาเอาแต่ตาที่หมอเนาะตะกี้มันมีเหล่าโค เออมีเหล่าโคกินเหล่าโคได้กินเหล่าโคหวานบ้านบอกคิดนั่น
อ่า
ผมย่างดีเลย
เออเออ
วันนี้มันไปเสียบไปเลยไปกินไปเมาเมาแล้วนอนแองแรงเนี่ยว่ะ
อ่า
เออตอนนี้เดี๋ยวนี้มันมันท่านเดี๋ยวนี้มันปากที่แก้วเสร็จแล้วปากบ้านเลยหมดเลย กินได้กินแล้ว
มังหันมังขอที่สี่มันหยังเหรอกาติดหมาก ตาติดหมากแม่ก็
เขาเขาที่ที่น่ะ
ติดหมาก
เขาหูติดฝา
หูติดฝา มัน
มาได้ตาติดหมาก
ตาติดหมาก ตาติดหมาก
เออเขาเขา
บอนสามหูติดฝา
สามหูติดฝาสี่ตาติดหมาก
ปากที่หมอนั่นเนี่ยน่ะบอกปากที่หมอ
อ๋อปากติดหมอ
เออสหาเนี่ย
อ่าเท่าหา เอาเท่าหามันเป็นยังไงก่อน
นี่ล่ะตาติด
หูติดฝา
หมอเราโอ้
ปากติดหมอ โอ้หมอเราโท
เออ
โอ้ย
ไปเนี่ย ไปเนี่ยไปกิน
เออ
แต่ว่าจะอยู่มันที่เราโอ้มันกินเราที่เย็บมันเออกินเราที่เย็บปากเขาเลยปากที่แก้วสักที่ปากแก้วที่ไปกินทุกมือทุกมือ
อ่า
คนหอบคงจะเหตุการณ์งานไม่ได้
อ่า
เป็นว่าหดคู่ไปเนี่ยเรา นี่แหละมันมีอยู่ห่าง
อืม
มันบ่มีบ่บ่ไม่
ก็เลยบ่มีแนวดีจักอย่าง
มีอย่างเขาหาเขาเจ้าเป็นตัวอย่างเด้อ
โอ้ย ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเพิ่นมาเห็นกันนะครับ ผู้นี้เพิ่นมาจากบ้านสำราญนะครับพ่อใหญ่จำประจวบแพ่งศรีอ่าถัดมานี่ก็สิเป็นพ่อใหญ่สมจิตพ่อใหญ่หำนามสกุลหยังพ่อใหญ่
นนทิราช
นนท์ศรีราชอ่าอันนั้นพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แหลมนามสกุลหยังพ่อใหญ่ เออนั่นแหละ สองสามเท่านี่มามาเว้าให้ลูกให้หลานฟังนะครับมีลูกหลานนั่ง อ่าสับราชอยู่นี่รอฟังเนาะนี่นี่หลายคนอยู่นี่เนี่ย นะครับ มื้อนี้ขอบคุณพ่อใหญ่ทั้งสามเท่านะครับ อ่าที่มาให้ความรู้กับลูกกับหลานนะครับ ลูกหลานก็บ่เคยได้ฟังเนาะก็อยากฟังก็เลยถามก็เลยสิขออนุญาตบันทึกไว้เนาะเดี๋ยวสิไป เผยแพร่เอ่อเอาไว้หาเทียบปีหน้าฟ้ารุ่น ปีหน้าปีฮื้อไปลูกหลานมากก็ยังอยู่คือเก่านี่เด้อ อย่าหนีไปใส่เด้อห้ามห่วง ห้ามขู ห้ามไปห้ามหนีจากกัน ห้ามตายง่าย เออให้อายุยืน เออให้อายุยืนเด้ออ่าสำหรับมื้อนี้นะครับอยู่บ้านโนนสีมานะครับมีพ่อใหญ่ทางสำราญตำบลโนนธาตุหนองสองห้องขอนแก่นพ่อใหญ่ทางบ้านโนนสุวรรณพ่อใหญ่ทางบ้านโนนเสมานะครับมาเว้ามาจ่าให้พี่น้องฟังนะครับมื้อนี้ขอบคุณคุณพ่อใหญ่ทั้งสามท่านนะครับ ผมกับ คลิปนี้ก็ เวลาก็หลายแล้วเนาะขออนุญาต ลงคลิปไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนสวัสดีครับ